มันยังไม่ขึ้น อ๋อ มันกำลังมาลูก
ตุ๊จ้ายัง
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 สาธุ ตุ๊ครับด้วยลูก
ครับ ตุ๊จ้าเลย
<laughs> ตุ๊ครับ ตุ๊จ้าผู้หญิง อ๋อ ยัง กลับยัง หืม มาดูปลา ให้อาหารปลากัน ดูปลาลูกอ่ะ
โอ้ย มด ยืนข้างล่างกันนะ ไม่ได้ มันขึ้น ไม่ต้องขึ้นมาละ ยืนข้างล่างก็ได้ มันเห็น ไม่เป็นไรลูก อย่าล้ม อย่าล้ม
น้ำใสมากเลย โอ้ เมื่อก่อนเยอะกว่านี้นะ
นี่ เจ้านี้แหละ
ตัวเนี้ยเหรอ
ตัวนี้แหละ
เจ้านี้ใช่ไหม
มดลูก